ผ้าห่อศพคนตายโหงเป็นของอาถรรพ์ได้มาจากศพของผู้ตายที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารซึ่งถือว่าเป็นวันแรงไม่นิยมทำพิธีเผาศพโดยเชื่อว่าจะทำให้วิญญาณในผ้าห่อศพนั้นมีความเฮี้ยนมากแต่รู้หรือไม่ว่ายังมีพลังอำนาจอื่นๆอีกมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมแมนนี่แบ็กจาก The Sack Team ในรายการปลุกตำนานสานต่อความขลังและอาถรรพ์ อี พี ยี่สิบหก ในวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปรู้จักกับของอาถรรพ์ผ้าห่อศพคนตายโหงตายวันเสาร์เผาวันอังคารเรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไงถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ผ้าห่อศพหรือผ้าบังสุกุลหมายถึงผ้าที่ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีเจ้าของในสถานที่ต่างๆโดยเหตุเพราะเป็นผ้าปนเปื้อนผ้าห่อศพผ้าที่ถูกใช้ในพิธีกรรมผ้าที่มีรอยไหม้ผ้าที่มีรอยกัดของสัตว์หรือผ้าที่มีรอยขาดเป็นต้นผ้าบังสุกุลแบ่งออกเป็นสองคำคือคำว่าผ้าบวกกับคำว่าบังสุกุลผ้าบังสุกุลในอีกความหมายมักเข้าใจกันว่าคือผ้าที่ถูกใช้สำหรับให้ภิกษุชักสวดหน้าศพโดยความเข้าใจนี้เป็นเหตุมาจากความหมายของคำว่าผ้าบังสุกุลนั่นเองเพราะในบัญญัติของผ้าบังสุกุล ยี่สิบสาม ชนิดที่พุทธองค์อนุญาตให้ภิกษุสามารถนำผ้าเหล่านั้นมาใช้สำหรับตัดเย็บเป็นจีวรได้คือผ้าคตปัจจคตะหรือผ้าที่ถูกทิ้งไว้ซึ่งถูกใช้ห่มศพการตายวันเสาร์เผาวันอังคารเป็นความเชื่อในแถบอีสานว่าวันอังคารถือเป็นวันแรงไม่นิยมทำพิธีฌาปนกิจศพกันถือว่าเป็นวันกล้าในคติโหราศาสตร์ถ้าเผาศพวันนั้นศพที่ถูกเผาไปจะมีความเฮี้ยนมากแต่ในปัจจุบันสามารถแก้เคล็ดนี้ได้โดยเรียกว่าวิธีทำกลคือการมาขอเหมือนกับว่าให้พระคุณเจ้าเข้ามาขอแผ่ศพเพื่อทำพิธีแก้เคล็ดซึ่งจะมีขึ้นก่อนที่จะนำศพลงมา ได้มีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงและได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากคือเรื่องราวของหญิงสาวท่านหนึ่งที่ทะเลาะกับเพื่อนของเธออยู่เป็นประจำและต้องการแก้แค้นเพราะเพื่อนของเธอมาแย่งคนรักของเธอไปจึงไปปรึกษากับหมอผีด้วยความโกรธแค้นและได้ความว่าต้องให้เธอไปเอาผ้าห่อศพของคนที่ตายโหงวันเสาร์และเผาวันอังคารมา แล้วนำไปฝังบริเวณหน้าบ้านของเป้าหมาย เธอจึงทำตามที่หมอผีบอกอย่างเคร่งครัด เมื่อเวลาผ่านไปเจ็ดวัน เพื่อนของเธอก็ตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ เธอรู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก แต่ทว่าได้มีวิญญาณเฮี้ยนจากผ้าห่อศพนั้นได้ตามมาเอาชีวิตของเธอเช่นกัน ซึ่งไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ตาม เราก็ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับของอาถรรพ์โดยเด็ดขาด นอกจากนี้ผ้าห่อศพคนตายโหงยังมีอาถรรพ์อื่นๆอีกคือ ด้วยอาถรรพ์ของผืนผ้า และประกอบกับความเฮี้ยนอันแรงกล้าของวิญญาณทำให้ผู้ใดที่ครอบครองผ้าห่อศพนี้ไว้ต้องมีอันเป็นไปทุกคน กล่าวโดยสรุปแล้วผ้าห่อศพคนตายโหงเป็นของอาถรรพ์ได้มาจากศพของผู้ตายที่ตายวันเสาร์และเผาวันอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นวันแรงทำให้วิญญาณในผ้าห่อศพนั้นเฮี้ยนเป็นที่สุดและด้วยอาถรรพ์ของผ้าห่อศพทำให้ผู้ใดก็ตามที่ครอบครองไว้จะต้องมีอันเป็นไปทุกทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ประวัติที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อยากให้ทุกคนลองคิดลองคาดเดากันดูนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกม Home Sweet Home Online มากน้อยแค่ไหน ติดตามดูไว้ให้ดีๆ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันไว้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive จากทาง Home Sweet Home Online ที่จะมีมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ